รับรองรสชาตินี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกกินเที่ยวนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนราชานะครับในจังหวัดลพบุรีอยู่ในตัวเมืองนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ทางด้านหลังของสถานีรถไฟนะครับเข้ามาตรงซอยตรงทางด้านนี้นะครับ เนี่ยผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับในเรื่องของการ รับประทานอาหารนะครับมีร้านหนึ่งที่ผมบอกเลยนะว่าเมื่อผมมาครั้งแรกผมก็ติดใจมากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้ผมต้องมาอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูทางเข้านะฮะ นะครับ ร้านอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่เล็กๆอยู่ทางขวามือเป็นร้านราดหน้านะครับ ร้านราดหน้าขายดิบขายดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทานในเช้าวันนี้แล้วก็รีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับ ผมเดาเลยนะว่าร้านเนี่ยขายมาน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปี ใช่ไหม <laughs> ผมจำพี่ได้ผมมาทานนานแล้วล่ะ แต่ผม
เราเรียนอะไรพี่บูล
ตอนผมตอนนั้นผมเรียนอยู่ราชภัฏ
ไปจุด
ตอนนี้ผมจบละ แล้วผมก็
ทำงานไหนอะ
ผมทำงานอยู่นู่นสระลีครับ อยู่เป็นครูนะครับ แล้วก็ มาทำ YouTube ด้วยครับ เอาเส้นใหญ่ ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรนะครับเนี่ย
ซอยราชดำเนินหนึ่ง
ซอยราชดำเนินหนึ่ง
แต่ป้ายซอยไม่มีแล้ว
อ๋อป้ายซอยไม่มี
ป้ายซอยมันหายไปนานนมแล้ว
อ๋อครับ
ไปตามกาลเวลาของมัน
ครับพี่ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
อ่าสองโมงเช้าถึงสามโมงเย็น
ทุกวัน
ทุกวันไม่มีวันหยุดนอกจากว่าเราจะมีธุระ
อืม อืมสองโมงเช้าถึงสามโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะ
ใช่
อืมโอเคนะครับท่านผู้ชม นะครับ ซอยราชดำเนินหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเขาจะห่อเป็นถุงอย่างนี้พร้อมเลยเพราะว่าลูกค้าเข้ามาตลอดนะฮะ รับรองรสชาตินี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ใครไม่มีเงินสดก็สแกนจ่ายได้เนาะ
ครับได้เนี่ย
โอ้ มีอันนี้วางที่โต๊ะด้วยนะครับเอ้พี่พี่อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
อ๋อล้างมือเฉย
อ๋อล้างมืออ๋อนะครับตอนแรกผมนึกว่าแบบพวกน้ำตาลน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอ๋อ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ อย่าเผลอไปเติมละนะฮะ นี่นะครับมาแล้วนะครับราดหน้าเส้นใหญ่ของผมนะครับ เดี๋ยวจะเติมเครื่องก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะเติมเครื่อง รสชาติจัดจ้านน่ากินขนาดไหนนะครับอันดับแรกนี่คือพริกเนี่ยผมต้องมาแล้ว แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ แล้วก็ มีน้ำส้มหน่อยนึงนะครับ น้ำส้มไม่มีไม่ได้นะครับต้องมี น่าทานไหมครับท่านผู้ชม
เออเนี่ยตรงนี้มีนักเรียนนะ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะ
ในปิดเทอมแล้วด้วย
อืม อืม
ล้างมือ
ใช่ลดความอ้วน ลดความอ้วน ลดมาเดือน ไม่กินข้าวเย็น ข้าวเย็น
ไม่ใช่ว่ามีแค่เส้นใหญ่ เมนูนี้เมนูเดียวนะครับมีหมี่กรอบด้วยนะครับก็คือในส่วนของราดหน้าเนี่ยก็จะมีหมี่กรอบมีเส้นเล็กมี อ่าพวกวุ้นเส้นอะไรอย่างนี้นะฮะของเขามีหมดทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับแต่ผมจะชอบทานเส้นใหญ่มากกว่า
มันมีรายได้ทำรายได้นะ
หมูเขาก็นุ่มนะฮะ
ก็ทำงานทำงานเป็น
อร่อยมากๆ วันนี้ผมทานหมดเกลี้ยงเลยนะครับท่านผู้ชม หมดเกลี้ยง ครับท่านผู้ชมลองมาทานดูนะฮะซอยราชดำเนินหนึ่งนะครับอยู่ตรงสวนราชาจังหวัดลพบุรีนะฮะ ที่นี่มันมีเมนูอะไรอย่างอื่นอีกไหมผัดผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ยก็มีใช่ไหม อ๋อพวกเกี่ยวกับพวก ราดหน้าผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ยมีหมด
มีสองอย่าง
มีแค่สองอย่างอืมเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบบาท
ไม่แพงเลยนะครับท่านผู้ชม สี่สิบบาทน้ำน้ำด้วยนะ
รวมแล้วจ้ะ
แล้วรวมแล้วเหรอ อันนี้คือจานละสามสิบเองเหรอโหถูกมากเลย โหราคาราคานี้เมื่อก่อนผมทานก็ราคานี้นะฮะตอนนี้ก็ยังราคานี้อยู่นะครับท่านผู้ชม ถูกมากๆเลยอันนี้น้ำแก้วละสิบบาท โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะครับ
ได้ครับ
วันนี้เลยมาทำคอนเทนต์ลงช่องตัวเองหน่อย
เนี่ยรายการพี่นู่นนะรายการอาหารเจนู่น
อันอันนี้คือรูปใช่ไหมในสมัยก่อน นี่นะครับ รูปในสมัย นี่อยู่ตรงหน้าศาลพระการนะครับปางสามยอด คือผมบอกเลยนะว่าผมยังไม่เกิดนะฮะ แล้วก็ อันนี้วัดมณีนะจำไม่ผิด อันนี้วัดมณีเนาะ
ใช่จ้ะ
น่านะ แล้วก็อันนี้เป็นศาลพระการ นี่นะครับเมนูของเขาก็ ร้านราดหน้ายอดผักเจ้าเก่านครสวรรค์นะฮะ ราคาเนี่ยสามสิบเริ่มต้นที่สามสิบนะราดหน้าทะเลก็มีนะราดหน้าใส่ไข่ ราดหน้ารวมมิตร ผัดซีอิ๊วหมูหมักผัดซีอิ๊วทะเลผัดซีอิ๊วรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ไปก่อนนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ นี่นะครับเบอร์โทรของเขาก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หก แปด สอง เจ็ด สองนะครับ ดูแล้วก็ลองมาชิมดูโอเคบ๊ายบาย
ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมานะครับท่านผู้ชมจะต้องจอดรถอยู่แถวแถว สวนราชาหรือไม่ก็ตรงหน้าทางด้านททกสทางด้านนู้นนะครับก็เราจะเดินเข้ามาเพราะว่าข้างในก็ซอยจะแคบๆนะครับ โอเค ก็สำหรับในคลิปวันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ เมนู ที่บอกว่าแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็นเมนูที่แบบว่า อร่อยนะครับราดหน้าเนี่ยยังไงใครก็ต้องเคยทานอยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับในคลิปวันนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมมีอะไรมานำเสนอกับท่านผู้ชม สถานที่ท่องเที่ยวกินร้านไหนอร่อยอร่อยนะครับ มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมได้ลองมาดูแล้วก็ลองมาชิมดูนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาตอนเช้านะครับ ลาไปก่อนฝากกด subscribe ติดตามไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับเอกกินเที่ยวนะครับ วันนี้สวัสดีครับ